สวัสดีค่ะ พบกับช่องกินแซ่บแบบสุดๆอีกแล้วนะคะ วันนี้นำเสนอเมนูผักกาดโรทานคู่กับน้ำจิ้ม หรือจะทำเป็นต้มจืดผักกาดโรก็ได้ค่ะ ไปชมวัตถุดิบกันค่ะ เริ่มจากผักกาดขาวกันเลยค่ะ เราจะใช้ผักกาดขาวในการทำโรหนึ่งหัวใหญ่นะคะ ถัดมาก็จะเป็นหมูเด้งค่ะ หรือคุณผู้ชมจะใช้เป็นหมูสับก็ได้เลยนะคะ ผงปรุงรส น้ำตาลทรายเล็กน้อยค่ะ ซอสหอย ซีอิ๊วขาว หัวไชเท้า แครอท สามเกลอ ก็จะมีพริกไทยขาว กระเทียม และรากผักชีค่ะ ไปกันเลยค่ะ เริ่มจากการนำซีอิ๊วขาวใส่ลงในหมูเด้งนะคะ แล้วตามด้วยซอสหอยค่ะ ผงปรุงรส ใส่เล็กน้อยก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเค็มนะ คนทุกอย่างให้เข้ากัน จากนั้นให้คุณผู้ชมหั่นวุ้นเส้นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วผสมลงไปในหมูบดหรือหมูเด้งของเราค่ะ เตรียมสามเกลอกันค่ะ หั่นรากผักชี แล้วนำไปตำรวมกันกับเม็ดพริกไทยขาว และกระเทียม เมื่อละเอียดดีแล้วก็นำมาผสมกับหมูเด้งของเรา แล้วคนให้เข้ากันค่ะ นำแครอทมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วผสมลงไปค่ะ สงสัยถ้วยของเราจะไม่พอแล้วล่ะค่ะ ขอเปลี่ยนเป็นใบใหญ่กว่าเดิมนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ จากนั้นเราจะนำหัวไชเท้ามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ คล้ายๆกับแครอทเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันเหมือนเดิมค่ะ เมื่อผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็พักทิ้งไว้นะคะ เรามาเตรียมผักกาดที่จะเอาไว้ใช้โรลกันค่ะ แกะออกแบบนี้นะคะ หลังจากที่แกะแล้วเราก็จะนำมาหั่น เอาส่วนที่แข็งออกไป ส่วนที่แข็งที่เราตัดออกไปนั้นเราก็จะเอาไว้ทำน้ำซุปนะคะ จะได้เป็นแผ่นแบบนี้ค่ะ เอาไว้ห่อตัวเนื้อหมูและผักที่เราผสมไว้นั่นเองค่ะ
เย้
นำกระทะขึ้นตั้งไฟ ใส่น้ำ รอจนน้ำเดือดระหว่างที่รอน้ำเดือดเราก็มาปรุงน้ำซุปเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะทำเป็นน้ำซุปต้มจืดนั่นเองค่ะ ใส่หัวผักกาดตรงช่วงท่อนบนนะคะ ที่เราหั่นออกมาเราก็จะเอาไว้ใช้เป็นการทำน้ำสต๊อกหรือน้ำซุปนั่นเองค่ะ ใส่หัวไชเท้าลงไป ตามด้วยแครอท ใส่ผงปรุงรสง่ายๆค่ะ หรือถ้าคุณผู้ชมมีเห็ดหอมก็สามารถใส่ได้เลยนะคะ เราก็จะนำใบผักกาดที่เราหั่นไว้เมื่อกี้ค่ะ มาลวกแค่พอสลด แล้วนำไปแช่น้ำเตรียมไว้ห่อนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมมาถึงขั้นตอนการห่อกันแล้วทุกคน ตักส่วนผสมที่เราผสมไว้นะคะ ลงไปบนใบผักกาดได้เลยค่ะ ขนาดก็ขึ้นอยู่กับปริมาณหมูของเราที่ตักลงไปเลยนะคะ ห่อแบบนี้ค่ะง่ายมากๆเลยนะคะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ มือล้างสะอาดแล้ว แล้วก็เป็นการทำกินในครัวเรือนของเราค่ะ นี่เลยค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ว้าว ทั้งง่าย ทั้งอร่อย ทั้งเป็นเมนูสุขภาพเลยนะคะ คุณผู้ชมหน้าตาห่อเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ล่ะค่ะ น่าทานมากๆเลยล่ะค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เราจะนำทั้งหมดนี้ลงไปนึ่งประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะเมื่อหมูสุกแล้ว เราก็จะตักใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะ แบบนี้ก็จะเป็นแบบทานคู่กับน้ำจิ้ม อร่อยมากๆเลยล่ะค่ะ คุณผู้ชม น่าทานมากๆเลยล่ะค่ะ และแบบนี้ก็สามารถที่จะทำเป็นแกงจืดผักกาดโรได้นั่นเองค่ะ ตักน้ำซุปใส่เข้าไปนะคะ กลายเป็นต้มจืดแล้วค่ะ เป็นเมนูสุขภาพที่เหมาะกับเด็กๆผู้สูงวัยและทุกคนได้รับประทานกัน เราลองมาตักทานกันดูนะคะ เชิญคุณผู้ชมมาทานกับช่องกินแซ่บแบบสุดๆด้วยนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ น่าทานมากๆเลยล่ะค่ะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องกินแซ่บแบบสุดๆด้วยนะคะ คอมเมนต์แนะนำติชม ด้านล่างได้เลยนะคะ ว้าว เรียนเชิญคุณผู้ชมค่ะ เด้งๆ ดึงๆ แบบนี้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ